สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาและราศีพิจิกทุกคนทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับช่องหมอหนิงTarotนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปอ่านดวงชะตาชาวลัคนาราศีพิจิกในช่วงที่ดาวพระศุกร์จรย้ายราศีเข้าสู่ภพเรือนปัตตนิของชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าจะส่งผลในด้านใดกับชาวลัคนาราศีพิจิกบ้าง ไพ่จะบอกอะไรกับชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะ เป็นการดูโดยรวมนะคะ อย่านำไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นจนกว่าจะดูดวงส่วนตัว ดูได้ทั้งโหราศาสตร์ไทยโหราศาสตร์ตะวันตก ดูได้ทั้งลัคนาเกิดแล้วก็ราศีเกิดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าดวงของคุณจะเป็นอย่างไร ไพ่ทาโร่จะออกมาบอกกับคุณว่าอย่างไรนะคะ ดาวพระศุกร์จะย้ายในวันที่ 2 กรกฎาคมถึงวันที่ 27 กรกฎาคมนะคะ แล้วก็ได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในภพเรือนปัตตนิด้วย ยังไงก็ได้ในเรื่องของความมั่นคง ความมั่นคงในเรื่องของรายได้ ความมั่นคงในเรื่องของการเงิน เพราะดาวพระศุกร์เกี่ยวข้องกับในเรื่องของการเงิน แล้วก็ระวังในช่วงนี้อาจจะต้องระวังคำพูด เพราะว่าดาวพระศุกร์ยังเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศเนาะ ช่วงนี้ก็ต้องระวังคำพูด การเกิดข้อขัดแย้งต่างๆ กับคู่ค้าคู่สัญญาคู่หุ้นส่วนก็ได้ หรือไม่ก็คนรักคู่ครองก็ได้ ก็มีอะไรก็ต้องใจเย็นๆเนาะ แล้วก็ช่วงนี้อาจจะได้เดินทางบ่อยๆ หรือเป็นช่วงที่คุณอาจจะได้ทำอะไรลับๆ ทำอะไรเบื้องหลัง ทำอะไรในเรื่องของ งานที่2 หรืองานสำรอง หรืออาจจะทำอะไรแบบ เป็นงานที่ไม่ออกหน้าก็ได้ หรือไม่ช่วงนี้ก็ทำงานที่เกี่ยวข้องกับการ ช่วยเหลือหรือการแก้ไขปัญหาก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับชาวลัคนาราศีพิจิกบ้าง ไพ่ใบแรกค่ะ 3 ถ้วย การได้เฉลิมฉลองการเข้าสังคม การพบปะเพื่อนฝูง การเข้าสังคมหมู่มาก ช่วงนี้จะเป็นผลดีกับคุณนะคะ แล้วก็ 3 เหรียญ การเป็นที่ยอมรับ การเป็นผู้นำ การ ถูก support หรือเป็นช่วงที่คุณจะเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์กับที่ทำงานจะดีขึ้นมากๆนะคะ แล้วก็ 3 ถ้วย 3 เหรียญเนาะ พลังงาน 3 3 ขึ้นมา การต้องลุย การต้องสู้ สู้แล้วได้มาในเรื่องของการเงิน หรือเป็นช่วงที่คุณจะได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือ หรือ เป็นเรื่องของการร่วมหุ้นร่วมลงทุนแบบนั้นก็ได้ แล้วก็เกณฑ์จะได้รับ การอุปถัมภ์เพราะ 6 เหรียญ การได้รับเงิน แล้วก็เฮอร์มิตขึ้นมา 7 เหรียญ แล้วก็ 4 เหรียญ 6ไม้เท้า เด็กถือถ้วย 7ดาบ แล้วก็อัศวินถือเหรียญ ไพ่ขึ้นมาถึง เรื่องของการ ลงมือทำเรื่องของการทำอะไรลับหลังเบื้องหลังเพราะว่า7ดาบก็คือการคิดบางสิ่งบางอย่างภายในใจอยากจะทำอะไร รองรับจากที่ทำอยู่ก็ได้อาจจะอยากทำอะไรเบื้องหลังลับหลังหรือ ลับหลังหมายถึงว่าทำอะไรที่ไม่ออกหน้าค่ะไม่ต้องเผชิญหน้าอะไรแบบนั้นก็ได้ทำอะไรเบื้องหลังหรือเกี่ยวกับสื่อโซเชียลโลกออนไลน์ก็ได้หรือเป็นช่วงที่คุณจะได้แก้ไขปัญหาอะไรบางสิ่งบางอย่างแบบลับๆก็ได้หรือบางท่านก็อาจจะถูกช่วยเหลือแบบลับๆในเรื่องของการเงินก็ได้ ก็มีเกณฑ์ที่ถ้าคุณเจอกับความ นิ่งความเงียบความเหนื่อย จากการกระทำหรือจากการทุ่มเทอะไรบางสิ่งบางอย่างก่อนหน้านี้ทุ่มเทการทำงานทุ่มเทการแก้ไขปัญหาทุ่มเทในเรื่องของการใช้ การคิดการตึกตองไต่ตองหรือ การอยู่กับตัวเองก็ได้เพราะมันมีเรื่องของ Hermit เนาะบางท่านก็อาจจะหมายถึงการได้เรียนรู้กับสิ่งต่างๆการสะสมประสบการณ์ ก็เป็นเรื่องที่ดีที่ก่อนหน้านี้คุณทำหรือการพยายามอะไรบางสิ่งบางอย่างของคุณ มันเป็นเรื่องของความสำเร็จการเป็นที่ยอมรับ การเข้าอกเข้าใจแล้วก็เป็นช่วงที่คุณจะได้ดั่งใจบางท่านก็ตกผลึกกับความคิดหรือการใช้ชีวิตบางสิ่งบางอย่างทำให้คุณรู้ซึ้งถึงอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณเหมือนคุณคาดเดาเหตุการณ์หรืออาจจะ มี sixth sense การสัมผัสได้ถึงอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เข้ามาในชีวิตก็ได้ แล้วก็ไม่ว่าคุณจะทำอะไรในด้านไหนๆคุณรู้สึกว่าคุณทำได้คุณรู้สึกว่าคุณเอาชนะหรือทำบางสิ่งบางอย่างที่มัน เป็นโอกาสเข้ามาได้สำเร็จ แล้วก็การได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนได้ด้วยนะคะ เป็นช่วงจังหวะที่คุณจะได้เก็บเงินเก็บทองได้ในช่วงเวลานี้การได้เงินการได้ทรัพย์การได้ถูกอุปถัมภ์หรือถ้ามีปัญหาอะไรก็จะมีคนเข้ามาช่วยคุณได้อย่างลับๆช่วยในส่วนที่คุณต้องการได้ด้วยเหมือนกันแล้วก็มีโอกาสจะได้เงินลับๆเงิน สิเนหาหรืออาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้ทำอะไรมากกว่าหนึ่งอย่างในส่วนของการเงินเนาะดูมันจะคล่องขึ้นการเงินจะดีขึ้นเพราะว่าไพ่เหรียญขึ้นมาดีเป็นส่วนของการได้เงินได้ทองถ้าใครไปยื่นกู้ที่จะซื้อบ้านที่จะซื้อรถก็มีโอกาสจะได้ตามปรารถนานะคะเพราะว่าไพ่ของการได้รับเกิดขึ้นไพ่ของการได้เก็บเงินเก็บทองไพ่ของการตระหนี่ทีเหนียวคุณมีโอกาสจะร่ำรวยได้ในช่วงจังหวะนี้ด้วยเหมือนกัน เดี๋ยวเรามาดูกับไพ่สำรับนี้ว่าจะบอกอะไรกับคุณอีก จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณในเรื่องของการงานคะ การงานของคุณอย่างที่บอกเนาะอาจจะทำอะไรเซอร์ไพรส์อยู่ทำอะไร เหมือนแอบซุ่มทำอะไรบางสิ่งบางอย่างที่จะทำให้คุณได้รายได้มากกว่า1ช่องทางนะคะแล้วก็ มีเกณฑ์ที่คุณจะได้คู่ค้าคู่สัญญาคู่หุ้นส่วนการถูก support การเข้าวงสังคมการเข้า มันมี connection มากขึ้นนะคะแล้วก็ทำให้คุณได้เรื่องของการเซ็นสัญญาทำสัญญาร่วมหุ้นลงทุนได้แต่ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของ ผลประโยชน์นะคะเพราะว่ามันคำว่าผลประโยชน์มันไม่เข้าใครออกใครเนาะ พยายาม ต้องแบบละเอียดถี่ถ้วนกับการทำเอกสารต่างๆเพราะมันมีเกณฑ์ที่จะผิดพลาดหรือข้อตกลงอาจจะทำให้เราเสียผลประโยชน์ได้ก็ เป็นเรื่องที่ต้องตรวจทานเป็นเรื่องที่ต้องละเอียดรอบคอบเนาะแต่คุณเป็นคนที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองเป็นคนที่มีเซนส์ที่ดีแล้วก็เป็นคนที่ มีประสบการณ์มาระดับหนึ่งเหมือนกันในเรื่องของการงานเนาะก็ทำงานมานานหรืออาจจะเป็นคนที่หัวไวแล้วก็ตัดสินใจได้ด้วยความรู้สึกด้วยความ คาดเดาเพราะว่าคุณมี sixth sense มีเกณฑ์ที่ ไม่ว่าคุณทำอะไรคุณจะใช้ในเรื่องของตรรกะเหตุผลการคิดคำนวณมาอย่างดีเหมือนกันก็เป็นเรื่องที่ดีการงานของคุณ อย่างที่บอกคุณมีประสบการณ์ไม่ว่าคุณจะไปยื่นประมูลแข่งขันใดๆคุณจะเป็นผู้ถูกเลือกแล้วก็คุณเหมือนกับว่ารู้ว่าลูกค้าต้องการอะไรหรือ การไปแข่งขันในครั้งนี้คุณเตรียมพร้อมมาดีอะค่ะเพราะว่าคุณสะสมประสบการณ์หรือการ ศึกษา หรืออาจจะรู้ลึกกว่าคนอื่นอะไรแบบนี้ก็มีเกณฑ์ที่คุณจะได้ในโปรเจกต์ใหม่ๆหรือโปรเจกต์อะไรบางสิ่งบางอย่างที่คุณไปแข่งขันคุณจะได้ตามเป้าหมาย แล้วก็จะได้โอกาสของความสำเร็จแต่อาจจะมีเรื่องยุ่งยากที่คุณจะต้องจัดการหรือปัญหาคนที่ทำงานที่ยังขัดแข้งขัดขาหรือปัญหาจุกจิกกวนใจที่มันจะเข้ามาในช่วงเวลานี้เหมือนกันในเรื่องของงานเนาะแต่สุดท้ายแล้วก็จะเป็นในเรื่องของผลประโยชน์ที่คุณจะได้การได้ทำสัญญาการได้ร่วมหุ้นลงทุนการได้สิ่งที่คาดหวังแล้วก็ช่วงนี้คำพูดการเจรจาต่อรองใดๆจะเป็นผลสำเร็จได้ด้วยดีคุณรู้จักที่จะพูดรู้จักที่จะ ปิดจ็อบปิดดีลได้ The Magician นะคะมันเป็นเรื่องของคำพูดเป็นดาวพระพุธทำงานโดดเด่นเนาะแล้วก็เป็นช่วงที่พูดแล้วได้เงินพูดแล้วประสบความสำเร็จ ตามคาดหวังแล้วก็ เป็นช่วงที่คุณจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆได้ตามที่คาดหวังไว้นะคะในเรื่องของการงานเนาะการงานของคุณใครที่ตกงานมานานก็มีโอกาสจะได้งานในจังหวะนี้นะคะหรือ อาจจะได้ทำอะไรเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางการทำอะไรเบื้องลึกเบื้องหลังแบบนั้นก็ได้ ก็ช่วงนี้มีเกณฑ์จะได้เงินได้ในเรื่องของโอกาสการได้เงินก็ได้จากในเรื่องของงานนะคะ การเงินเป็นอย่างไรว้าว The Wheel of Fortune ขึ้นมาเนาะ เป็นเรื่องของความน่ายินดี The Wheel of Fortune หมายถึงการได้โชคลาภ กงล้อสมบัติก็คือการได้โอกาสของการได้โชคลาภเงินทอง เพราะดาวพระศุกร์เกี่ยวข้องกับในเรื่องของ การเงินด้วย แล้วก็ในเรื่องของโชคลาภได้ เพราะว่า เป็นเรื่องของคำว่าวินาศก็คือลับๆเนาะ ก็เป็นเกณฑ์ที่จะได้เงินลับๆเงิน จากความฝันหรือเงินที่ไม่คาดฝันก็ได้ที่จะได้ในช่วงนี้ด้วย บางท่านได้เงินเก่าๆนะคะ บางท่านก็ได้เงินจาก เงินประกันชีวิตประกันบ้านประกันรถอะไรแบบนั้น หรือมีเกณฑ์จะได้เสียก็ได้ เพราะรายจ่าย ยังกดดันคุณอยู่ คุณอาจจะมีรายจ่ายที่มันมีอยู่แล้ว แต่ก็ เหมือนไพ่ขึ้นมาเตือนเนาะให้รอบคอบในเรื่องของการจ่าย เพราะรายจ่ายของคุณมันเยอะมาก อาจจะต้องมีการจดบันทึกก็ได้ค่ะ ว่าอันไหนควร จ่ายก่อนจ่ายหลังอะไรแบบนี้ เพราะว่ารายจ่ายของคุณมันเยอะไปหมดเลย หรือไพ่ขึ้นมาเตือนว่าต้องรอบคอบในการใช้เงิน มีเกณฑ์ที่คุณจะใช้เงินเกินตัวได้เหมือนกัน แต่คุณก็ยังหาเงินเก่ง ค่ะ แต่ไพ่ขึ้นมาเตือนเฉยๆเนาะ แต่ก็มีโอกาสที่คุณจะได้เงินก้อนโต บางท่านเป็น อาชีพนายหน้า อาชีพการค้าการขาย อาชีพ ที่เกี่ยวกับนายหน้าต่างๆ ดูจะเฮงจะปังมาก แล้วก็ มีเกณฑ์ที่บางท่านอาจจะได้เงินเก่าๆ หรือท่านก็มีโอกาสการซื้อก็ได้ อาจจะซื้อที่ดิน ซื้อบ้าน ซื้อรถอะไรแบบนี้ก็ได้ มีเกณฑ์จะเสียตังค์แบบนั้นค่ะ แต่ว่ามันก็เป็นเรื่องดีเนาะ เป็นหนี้เพื่อให้เราได้ความมั่นคงที่เกี่ยวข้องกับบ้านกับรถกับทรัพย์สินที่มันจะเพิ่มเข้ามานะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ ในเรื่องของสุขภาพเป็นอย่างไร สุขภาพของคุณ คุณเป็นคนที่รักษาสุขภาพได้ดีเหมือนกันนะ เอาใจใส่ดูแลตัวเองดี ทานอาหารที่เป็นประโยชน์ ออกกำลังกายบ้างเป็นครั้งเป็นคราว หรือไม่ก็ จำกัดการกินของตัวเองเนาะ ก็ดูเป็นเรื่องดี เพราะดูคุณจะ ดูหุ่นเฟิร์มขึ้น หรือไม่ก็ดูสดใสร่าเริงมากขึ้น คุณอาจจะแอบไปทำอะไรลับๆไป หรือไม่ก็อาจจะได้ทานวิตามินอะไรที่มันเสริมเข้าไปเนาะ ดูสุขภาพของคุณ ไม่ดูน่ากลัว มันมี เรื่องของการพักผ่อนเท่านั้นที่ดูจะต้องใส่ใจกับมันหน่อยเนาะ เพราะคุณใช้หัวสมองเยอะ ใช้ความคิดเยอะ ช่วงนี้ก็บำรุงในเรื่องของวิตามิน ในเรื่องของการนอนพักผ่อนให้เพียงพอ เพราะว่างานมันเยอะมากช่วงนี้ ค่ะ ก็ต้องดูแลในเรื่องของสุขภาพหน่อยเนาะ อาจจะอ่อนล้าอ่อนแรง แล้วก็ต้องระวังในเรื่องของอุบัติเหตุการตกจากที่สูงหรือการ ขึ้นบันไดอะไรแบบนี้ก็ต้องระวังเนาะ ก็ไพ่ขึ้นมาเตือนให้ระวังในเรื่องของอุบัติเหตุอะไรที่มันไม่คาดฝันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูความรักกันบ้างความรักเป็นอย่างไร ความรักของชาวลัคนาราศีพิจิก ในช่วงที่ดาวพระศุกร์ จรเข้าสู่ภพเรือนปัตตนิก็หมายถึงช่วงนี้คุณมีเสน่ห์การเข้าสังคมจะมีคนเข้าหาคุณ จากทางเพื่อนก็ได้มีเกณฑ์จะได้ความรักเข้ามาเป็นรักแท้ได้นะคะรักจากอดีตชาติเนาะแล้วก็ เหมือนกับว่าคุณสั่งสมบุญมาก็เป็นช่วงที่คนโสดจะมีเกณฑ์การได้เจอกับคู่แท้ คู่เข้ามาส่งเสริมก็ได้เพราะว่าเป็นคู่ที่สะสมบุญกันมาเป็นคู่จากอดีตชาติจะมาส่งเสริมทำให้คุณได้การเงินที่ดีความรักที่ดีอาจจะเป็นชาวลัคนาราศีพฤษภกันมังกรเป็นชาวธาตุดิน หรือบางท่านอาจจะมีการคุยกันอยู่ก็ได้บางท่านนะคะเพราะว่ามันมีคำว่าลับๆอาจจะคุยกันอย่างลับๆหรือคบกันแบบลับๆไม่ได้เปิดเผย ก็เป็นจังหวะที่จะเป็นเรื่องดีเพราะมันมีการเข้าอกเข้าใจหรือ รู้สึกว่ามันมีความสุขกับการมีสัมพันธ์แบบนี้ก็ได้เพราะอาจจะเป็นด้วยอะไรหลายๆอย่างที่คุณอาจจะยังไม่พร้อมที่จะเปิดตัวก็ได้เนาะแต่ว่ามันมีความสุขดีค่ะ คนโสดถ้าแบบยังไม่มีคนคุยก็เป็นจังหวะเวลาที่คุณจะได้ มีความรักเข้ามาเป็นคนที่ ดูมีเสน่ห์ค่ะหรือคุณอาจจะดึงดูดเข้ามาจากตัวของคุณคุณมีเสน่ห์มากๆในช่วงนี้ อาจจะเป็นคนไกลได้คนต่างที่ต่างถิ่นแดนไกลเป็นคนเกิดวันจันทร์เป็นชาวลัคนาราศีมังกรหรือเป็นชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกก็ได้ ดูจะ เป็นเรื่องของเสน่ห์ อาจจะเป็นคุณที่มีเสน่ห์เขามาตกหลุมรักคุณหรือคุณไปตกหลุมรักเขาก็ได้เขาอาจจะมีเสน่ห์มากๆก็ได้ค่ะอาจจะเป็นพลังงานที่สลับกันได้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูความรักความสัมพันธ์ของคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คุณน่าจะ คบกันนานแล้วเหมือนกันเนาะมันพยายามที่จะ support กันในด้านของอารมณ์ความรู้สึกหรือพยายามที่จะ ให้ความรักมันผลิดอกออกผลอาจจะพยายามกันมานานแล้วเนาะให้ความรักมันไปต่อได้อย่างสวยงามก็เป็นเรื่องที่ดีค่ะเพราะคุณจะได้ในเรื่องของ การเข้าอกเข้าใจการปรับตัวเข้าหากันอะไรที่มันมีความยุ่งความยากความเหน็ดความเหนื่อยหรือความเงียบที่มันมีก่อนหน้านี้มันจะค่อยๆฟื้นตัว เหมือนกับว่าเป็นช่วงเวลาที่จะได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆร่วมกัน ไปในเส้นทางเดียวกันถึงจะมีข้อขัดแย้งหรือความไม่เข้าอกเข้าใจกันแต่ว่ามันเป็นเรื่องของการพยายามปรับตัวเข้าหากันเนาะก็ต้องระวังในเรื่องของคำพูด หรืออีโก้อัตตาของตัวเองก็ได้ที่อาจจะทำให้คุณไม่เข้าใจกันทะเลาะกันมีปากมีเสียงกัน อะไรแบบนี้มันเป็นด้วยในเรื่องของโชคชะตาเนาะเหมือนเป็นวาสนาที่คุณต้องเจอหรือคนคนนี้ที่คุณต้องเจอมันเป็นเรื่องของการชดใช้วิบากกรรมต่างๆถ้ามันเป็นเรื่องของความสุขก็คือบุญกำลังทำงานแต่ถ้าเป็นในเรื่องของ มีความทุกข์กันเอาชนะกันอาจจะเป็นด้วยวิบากกรรมที่คุณทำร่วมกันมาก็ได้ค่ะมันเป็นเรื่องของโชคชะตาเพราะไพ่ของโชคชะตาขึ้นมาเนาะมันมีทั้งในด้านของ ความสุขและความทุกข์ ก็ เดี๋ยวทุกๆอย่างกำลังจะดีขึ้นอะไรที่คุณเคยมีปัญหากันก็จะค่อยๆดีขึ้นเหมือนจะมีความเมตตากรุณาซึ่งกันและกัน ก็มีโอกาสที่คุณจะได้เดินทางไปทำบุญการ ไปทำทานหรือไป ในเรื่องของการสร้างบุญสร้างกุศลนะคะก็จะเป็นเรื่องที่ดีที่ จะเกิดขึ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อความรักความสัมพันธ์ของคนที่มีคู่เป็นอย่างไร บางท่านก็อาจจะคบกับคนที่อายุมากกว่าตัวเองก็ได้เนาะหรืออาจจะอายุแบบมากกว่าหรือน้อยกว่าก็ได้มันเป็นเรื่องของการพยายามที่จะ เอาใจใส่ซึ่งกันและกันหรือมันเป็นการเพาะบ่มความรักมันมานานแล้ว เป็นความรักที่เข้าใจกันนะคะถึงมันจะมีเรื่องอะไรที่มันปกปิดปิดบังหรือเป็นเรื่องที่มันคาราคาซังบางอย่าง ความในใจบางอย่างที่ไม่อาจพูดได้อะไรแบบนี้แต่คุณก็พยายามสื่อไปในทางที่ดีเนาะการพูดการ วางสีหน้าท่าทางอะไรเหมือนกับ พยายามทำให้ความรักมันมีความสุขอะถึงมันจะมีอุปสรรคปัญหาบ้างแต่มันก็จะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีแล้วก็เป็นช่วงที่คุณจะได้โอกาส บางท่านก็อาจจะถูกขอแต่งงานหรืออาจจะเป็นเรื่องของพิธีมงคลก็ได้นะคะเพราะมันมีเกณฑ์การเฉลิมฉลองเนาะแล้วก็มีเกณฑ์ที่จะได้ ในเรื่องของการ ทำในเรื่องของเอกสารตัวบทกฎหมายอาจจะหมายถึงการจดทะเบียนการแต่งงานแบบนั้นเกิดขึ้นได้นะคะถ้าใครยังไม่ได้ทำเนาะก็มีโอกาส อะไรที่เป็นปัญหาด้านของหัวใจก็จะได้เคลียร์กัน หรือไม่ก็อะไรที่มันน้อยอกน้อยใจ มันจะเป็นเรื่องของการแบบถูกจัดการเนาะก็จะได้คุยกัน จะได้เรื่องของข้อตกลงการมีคอมมิตเมนต์การวางแผนชีวิตคู่ร่วมกัน ถึงมันจะมีเรื่องของคำพูดหรืออะไรที่มันแบบเบียดเบียนกันบ้างแต่มันสุดท้ายแล้วมันก็จะเป็นเรื่องของการเคลียร์กันได้ เหมือนคุณจะมีอิทธิพลต่อความรักครั้งนี้หรือคุณเป็น คนที่กำหนด หรือ คุณอาจจะดูเป็นผู้ใหญ่อ่ะการคิดการอ่านการวางแผนจัดการเรื่องของอนาคตข้างหน้าดูเป็นผู้ใหญ่ หรือดูเป็น เรื่องของ การวางแผนชีวิตได้ดีมากขึ้น ก็ตอนนี้อาจจะโฟกัสในเรื่องของการหาเงิน หรือ เป็นช่วงที่เข้าอกเข้าใจกันนะคะ อะไรที่มันเกิดข้อโต้แย้งข้อขัดแย้งอะไรบางสิ่งบางอย่างก่อนหน้านี้มันก็จะเหมือนดีขึ้น ความรักจะมีความแข็งแกร่งมากขึ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อ ไพ่สำรับนี้จะบอกอะไรกับคุณอีก การปรับสมดุล เอื้อเฟื้อ มีเกณฑ์จะวางแผนการทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง เหมือนกับว่าจะได้ทำงานมากกว่าหนึ่งช่องทาง อาจจะได้ร่วมหุ้นลงทุนทำกิจการเพิ่ม กับคู่ค้าคู่สัญญาคู่หุ้นส่วนก็ได้ เพราะมันมีเกณฑ์การปรับเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดี แล้วก็การวางแผนการจัดการอะไรหลายๆอย่างได้ดีด้วย ก็เป็นเรื่องที่คุณจะได้หลุดพ้นจากปัญหาบางอย่างหรือ ได้ตัดอะไรบางสิ่งบางอย่างออกไป เหมือนชีวิตของคุณกำลังก้าวเข้าสู่ความสำเร็จจากการที่ผิดหวังอะไรบางสิ่งบางอย่างมานานแล้วเนาะ ชีวิตกำลังดีขึ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกับไพ่สำรับนี้ว่าจะบอกอะไรกับคุณอีกคะ ชาวลัคนาราศีพิจิก จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณอีกในช่วงที่ดาวพระศุกร์ย้ายเข้าสู่ภพเรือนปัตตนิ พระเกศขึ้นมา ว้าว สัมผัสพิเศษอย่างรู้พยากรณ์เสริมกำลัง ดาวพระเกศตอนนี้จรอยู่ในภพเรือน สุภาเดี๋ยวเข้าเรือน เดี๋ยวเข้าสู่เรือนมรณะเนาะ ก็เป็นช่วงที่ดาวพระเกศไปกระตุ้นในเรื่องของการเดินทาง การเข้าสังคม การมี connection การพูด การเจรจา ดูจะเป็นผลสำเร็จ แล้วก็มีเกณฑ์จะได้เรื่องของการเงินที่ฟื้นตัว บางท่านอาจได้มรดก หรือบางท่านเป็นจุดเริ่มต้นของการได้เงินทองก้อนใหม่ๆ ก็เป็นเรื่องของการได้เงินนะคะ ดาวพระเกศมาจุดนี้เพื่อให้คุณ เหมือนคุณจะได้อะไรที่มันมากขึ้นเพิ่มขึ้น อาจจะได้เงินมากขึ้น อาจจะได้ในเรื่องของลูกค้ามากขึ้น หรือถูกกระตุ้นในเรื่องของการ เดินทางมากขึ้นด้วยนะคะ พระมาลัย บาปบุญคุณโทษพ้นเคราะห์อุทิศกุศล แล้วก็บริสุทธิ์หมดจด บางท่านก็ไปทำบุญไหว้พระมาเนาะในช่วงนี้ก็เหมือนกับ คุณจะได้บุญกุศลนั้น เพราะดาวพระเกศขึ้นมาก็ในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ เหมือนท่านออกมาบอกว่าท่านรับรู้แล้วก็ท่านคุ้มครองคุณอยู่ ดาวพระเกศก็เป็นในเรื่องของอายุ แล้วก็การพ้นเคราะห์ได้เหมือนกัน อะไรที่มันเจ็บไข้ได้ป่วยมันก็จะดีขึ้น แล้วก็เหมือนพ้นเคราะห์แล้วเนาะ ช่วงเวลาของการพ้นวิบากกรรมต่างๆ ช่วงนี้ เหมือนกับ ดวงจะดีขึ้น แล้วก็ คุณอาจจะ sixth sense แรงด้วยในช่วงนี้นะคะ ครอบครูขึ้นมา บางท่านอาจจะได้ไปในเรื่องของการครอบครูก็ได้นะคะ การไปเสริมสร้างบารมีอำนาจของตัวเอง หรือไม่ก็การเข้าหาผู้ใหญ่ การ เข้าหาครูบาอาจารย์แบบนั้นก็ดีค่ะ เป็นเรื่องของการได้สิริมงคล ได้เรื่องของการเจ็บไข้ได้ป่วยก็จะหาย การถูกเหมือนการได้รับพรนะคะ แล้วก็ว้าวความร่ำรวย เศรษฐีนวโกฏขึ้นมา ทานบารมีใจบุญ สงเคราะห์บริหารโภคทรัพย์ มีเกณฑ์จะได้เงินใหญ่ก้อนใหญ่ หรืออาจจะเป็นเรื่องของการถูกช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ก็ได้ แล้วก็มีเกณฑ์ที่จะได้ทรัพย์เพิ่มขึ้นนะคะ พระกฤษณะขึ้นมา ความอ่อนโยน ปกป้องดูแลความรักและการเสียสละ เหมือนมันโดดเด่นในเรื่องของการทำบุญเนาะ การได้บุญ การได้ทรัพย์ การได้โอกาส การได้ความรัก เพราะว่าภพเรือนปัตตนิก็ในเรื่องของความรัก มีเกณฑ์จะได้รับความรักที่ดีจากคนหมู่มาก จากคนรอบตัว จากเพื่อนฝูงสังคม ดูจะเป็นในเรื่องของการถูกอุปถัมภ์อะค่ะ การถูก support เนาะ แล้วก็เป็นในเรื่องของการมีชื่อเสียง ใครที่กำลังสร้างตัวตนอยู่ในช่วงนี้ ดาวพระเกตขึ้นมา หมายถึงการมี ตัวตนในสื่อโซเชียลโลกออนไลน์ เพราะดาวพระเกตก็เกี่ยวข้องกับในเรื่องของสื่อโซเชียลโลกออนไลน์ แล้วก็ งานที่เกี่ยวข้องกับ โลกออนไลน์ต่างๆ การเป็นนายหน้าต่างๆ ดูจะเป็นเรื่องที่ดี การมีชื่อเสียงแบบนั้นจะเกิดขึ้น แล้วก็จะมีคนเมตตากรุณาคุณนะคะ หรือไม่ก็สลับกันอาจจะเป็นช่วงที่คุณจะได้เข้าไปสู่ในเรื่องของศาสนา จิตวิญญาณ การทำบุญ การไหว้พระแบบนั้นจะเยอะขึ้นด้วย แล้วก็ ไพ่ขึ้นมาเตือนให้ช่วงนี้ทำบุญบ่อยๆจะดี แล้วก็กำลังพ้นเคราะห์พ้นทุกข์พ้นโศกพ้นโรคพ้นภัย ชีวิตกำลังก้าวเข้าสู่ความสุข การมีเงินมีทอง การมีชื่อเสียงนะคะ แล้วก็การทำบุญขอให้ เหมือนกับ เป็นการเสริมให้ตัวเองมีความมั่นคงมั่นใจ หรือการเสริมบารมีการเสริมบุญให้กับตัวเองเป็นเรื่องที่ดีนะคะค่ะ ก็เหมือนจะทำให้จิตใจเราผ่องใส แล้วก็คลายความทุกข์ความโศก หรือคลายความวิตกกังวลต่างๆไปได้ค่ะ ก็จะเป็นในเรื่องของจิตวิทยาเนาะที่จะทำให้คุณแบบมีความสุขมากขึ้น หน้าตาสดใสขึ้น ก็จะดึงดูดในเรื่องของ เวลาคุยกับคนอื่น คนอื่นก็จะเห็นออร่าในหน้าของคุณ รู้สึกว่าอยากจะอุดหนุนคุณ อยากจะพูดคุยกับคุณ ดูจะเป็นที่รักกับคนรอบข้างอะไรประมาณนั้นค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมรับฟังฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์น่ารักน่ารักหรือไม่ก็ support หมอหนิงได้ในทุกๆช่องทางนะคะ ทางช่อง Super Thanks ก็ได้แล้วก็ขอบคุณ FC ทุกคนทุกท่านสำหรับการให้ทิปให้ thanks สำหรับการกดไลค์กดแชร์สำหรับการให้ค่าขนมแล้วก็คอมเมนต์น่ารักน่ารักกลับมา แล้วเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีค่ะ